สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็มาพบกับครูวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ของเราขึ้นมาเตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ หน้าแรกเลยของเราก็คือในหน้าที่ 160 ค่ะ นักเรียนดูคำถามนะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่1นะคะ ถามว่าความร้อนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของการเปลี่ยนสถานะของสสารหรือไม่ เพราะอะไรนะคะ คำตอบนะคะก็คือว่าความร้อนนะคะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะสำหรับการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ เพราะว่าเมื่อมีการเพิ่มหรือว่าลดความร้อนเนี่ยจะทำให้สสารบางชนิดเกิดการเปลี่ยนสถานะได้นะคะ เช่น ก้อนน้ำแข็งใช่ไหมคะ เมื่อเราเพิ่มความร้อนก็คือเรานำก้อนน้ำแข็งที่อยู่ในสถานะของของแข็งนะคะ ออกมาวางทิ้งไว้ด้านนอก ก็จะได้รับความร้อนซึ่งก็คืออุณหภูมิห้องปกตินะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็นการเพิ่มความร้อนนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะไปจากของแข็งไปเป็นของเหลวนะคะ โดยที่เราเรียกว่าเป็นการหลอมเหลว จากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้เพิ่มลดความร้อนลงนะคะ โดยการที่นำของเหลวนะคะไปแช่แข็งใช่ไหมคะ ทำให้เกิดการแข็งตัวนะคะ ของเหลวก็จะกลับคืนสู่สถานะของของแข็งในรูปของก้อนน้ำแข็งได้อีกนะคะ แบบนี้นะคะก็ถือว่าความร้อนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยสำหรับการเปลี่ยนสถานะของสสารต่างๆนะคะ ข้อที่2ให้ยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของสสารในชีวิตประจำวันมา3อย่างนะคะ มากมายเลยนะคะ อย่างเช่นของเรานะคะ ที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนก็คือ 1นะคะ ต้มน้ำนะคะ จนน้ำเดือดเนี่ยก็จะเกิดการกลายเป็นไอนะคะ เปลี่ยนเป็นไอน้ำ 2นะคะ นำน้ำไปแช่ช่องแข็งนะคะ ในตู้เย็นจนทำให้เกิดการแข็งตัวจนกลายเป็นน้ำแข็ง 3นะคะ วางน้ำแข็งก้อนเนี่ยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ จนเกิดการหลอมเหลวกลายเป็นน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่เราใช้หรือว่าเราได้เห็นจริงในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มน้ำนะคะ การทำน้ำแข็งหรือว่าการที่น้ำแข็งละลายค่ะ ข้อที่3นะคะ การหลอมเหลวและการแข็งตัวเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การหลอมเหลวนะคะก็จะเป็นการเพิ่มความร้อนให้กับสสารจนถึงในระดับหนึ่งนะคะและจะทำให้สสารเนี่ยเปลี่ยนจากสถานะของของแข็งมาเป็นของเหลว ส่วนการแข็งตัวก็จะเกิดจากการลดความร้อนให้กับสสารจนถึงในระดับหนึ่ง จากนั้นก็จะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนจากสถานะของของเหลวไปเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ นี่ก็คือความแตกต่างกันระหว่างการหลอมเหลวกับการแข็งตัวนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มอุณหภูมิกับการลดอุณหภูมิให้กับสสารนั้นๆนะคะ หากเป็นการหลอมเหลวก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับสสารแล้วสสารก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว ส่วนการหลอมเหลว ส่วนขอโทษค่ะ ส่วนการแข็งตัวนะคะ ก็จะเกิดจากการ ลดอุณหภูมิให้กับสสารนั้น โดยการที่ เราเนี่ย ทำให้สสารที่อยู่ในของเหลวกลับไปสู่สถานะที่เป็นของแข็งนั่นเอง ต่อมานะคะในข้อที่ 4 ถามว่าการระเหิดและการระเหิดกลับแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การระเหิดเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มความร้อนให้กับสสารนะคะ แล้วก็จะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สได้เลยนะคะ ส่วนการระเหิดกลับเนี่ยก็จะเป็นการลดความร้อนให้กับสสาร จากนั้นจะทำให้สสารจากสถานะของแก๊สเนี่ยเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็งอีกนะคะ เช่นการระเหิดของเกล็ดเกลือไอโอดีนนะคะ ที่เราได้เรียนไปในชั่วโมง ที่แล้วนู่นเลยนะคะ ข้อ 5 นะคะ เมื่อตั้งน้ำแข็งแห้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจะเกิดการเปลี่ยนสถานะหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็จะทำให้น้ำแข็งแห้งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสถานะจากการเป็นของแข็งเป็นแก๊สได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลว เราเรียกลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการระเหิดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนดูในหน้าที่ 161 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามค่ะ จากภาพนี้ก็คือมีน้ำแข็งนะคะ อยู่ใน เหยือกน้ำนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่านักเรียนเนี่ยคิดว่าเราจะสามารถทำให้น้ำในภาพเนี่ยกลับมาเป็นน้ำแข็งได้หรือไม่อย่างไร ก็คือบริเวณของน้ำที่เกิดการหลอมเหลวแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะทำให้มันกลับมาเป็นน้ำแข็งได้ไหม นะคะทำได้ไหมเอ่ย ทำได้นะคะก็คือทำได้โดยการลดความร้อนให้กับน้ำแข็งจนถึงในระดับหนึ่งนะคะจากนั้นแล้วน้ำในภาพเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำแข็งได้นั่นเองค่ะ ข้อที่2ถามว่าจากภาพนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่อย่างไรนะคะ เป็นไหมคะ เป็นนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะเพราะว่าเมื่อน้ำแข็งเนี่ยเกิดการหลอมเหลวเป็นน้ำแล้วเราจะสามารถทำให้น้ำเนี่ยเปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำแข็งได้นะคะการเปลี่ยนกลับไปมาของสสารนี้เองนะคะที่เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสามารถกลับคืนสู่สถานะของสสารเดิมได้นั่นเองค่ะ ข้อ3ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้สีนะคะสีใดก็ได้นะคะที่นักเรียนชอบเนี่ยสีอะไรก็ได้นะคะระบายลงไปในชื่อของสารที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะสารที่ละลายในน้ำได้นะคะก็จะมีสถานะอยู่ด้วยกัน3สถานะเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะของเหลวหรือว่าแก๊สเนี่ยจะเป็นสารที่สามารถละลายน้ำได้เช่นเดียวกันตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นของแข็งก็เช่นน้ำตาลหรือว่าเกลือนะคะละลายน้ำได้นะคะของเหลวนะคะเช่นพวกแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเป็นแก๊สก็คือพวกแก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆพวกนี้นะคะพวกแก๊สเนี่ยก็จะสามารถละลายน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่1นะคะ สารที่1ที่เขาให้เรามาก็คือดินร่วนนะคะดินร่วนละลายน้ำไหมคะ ไม่ละลายนะคะนักเรียนจะบอกว่าทำไมจะไม่ละลายล่ะคะหนูเล่นตอนเด็กๆเนี่ยเล่นขายของใช่ไหมคะก็ตักดินไปใส่น้ำนะคะแล้วก็คนๆๆอ้าวมันยังละลายเลยนะคะกลายเป็นขี้โคลนใช่ไหมอันนั้นไม่ได้ละลายน้ำนะคะนักเรียนต้องสังเกตว่าถ้า มันละลายน้ำเลยเนี่ยมันก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำไปเลยเช่นพวกน้ำตาลนะคะไปเป็นน้ำเชื่อมหรือว่าเกลือนะคะที่เป็นน้ำทะเลพวกนี้ก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำแต่ดินร่วนเนี่ยพอเราไปใส่น้ำเนี่ยแล้วมัน กลายเป็นโคลนหรือว่าเป็นน้ำโคลนไปเนี่ยถ้าเราตั้งทิ้งไว้สักพักนะคะก็จะเกิดการนอนก้นนะคะกลับไปเป็นดินเหมือนเดิมนะคะนักเรียนมันไม่ได้ละลายน้ำนะคะฉะนั้นดินร่วนเนี่ยไม่สามารถละลายน้ำได้นะคะ ต่อมานะคะดินเหนียวนะคะดินเหนียวก็ไม่ละลายน้ำนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ อันนี้เป็นสารที่ละลายน้ำได้ค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ละลายน้ำค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ละลายน้ำ น้ำมันพืชละลายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอานำน้ำมันพืชเนี่ยเทใส่ลงไปในน้ำแน่นอนว่าจะแบ่งแยกชั้นกันอย่างชัดเจนนะคะ แผ่นไม้นะคะนำไม้ไปใส่น้ำละลายได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เกลือแกงนะคะละลายน้ำได้นะคะ และสุดท้ายแอลกอฮอล์นะคะ ก็สามารถละลายน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 นะคะ ให้ขีดถูกหน้าข้อที่ถูกแล้วก็กากบาทผิดหน้าข้อที่ผิดนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่าแก๊สออกซิเจนละลายในน้ำได้ถูกหรือผิดคะ ถูกนะคะ ข้อ 2 น้ำทะเลเป็นสารละลายที่มีเกลือเป็นตัวทำละลาย ข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยนะคะ เป็นสารละลายที่มีเกลือเป็นตัวทำละลาย ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ เกลือไม่ใช่ตัวทำละลายนะคะ ตัวทำละลายก็คือน้ำค่ะ ส่วนเกลือคือสารที่ถูกละลายนะคะ เรียกว่าตัวละลาย ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อที่ 3 ในสารละลาย 1 ชนิด สามารถมีตัวละลายได้มากกว่า 1 ชนิด ข้อความนี้ถูกหรือผิดนะคะ ถูกค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ โซดาและน้ำอัดลมเป็นสารละลายที่มีแก๊สออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำ ถูกไหมคะ ผิดนะคะ โซดาและน้ำอัดลมที่มีความซ่าเนี่ยที่นักเรียนชอบรับประทานดื่มกันเข้าไปนะคะ ไม่ใช่แก๊สออกซิเจนนะคะ ที่ละลายอยู่ให้มันเกิดฟองมีความซ่า แก๊สที่ละลายอยู่ในน้ำอัดลมหรือว่าโซดาเนี่ยก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ข้อที่ 5 ตัวละลายสามารถเป็นได้ทั้งสารที่อยู่ในสถานะของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ ข้อความนี้เป็นยังไงคะ ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะในหน้าที่ 162 นะคะ หน้าสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ข้อที่ 5 ให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความจากการทดลองนี้นะคะ แล้วทำการตอบคำถาม การทดลองนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้นำประโยชน์ของการระเหิดมาใช้ในการแยกสารผสมที่อยู่ในสถานะของแข็งที่ระเหิดได้กับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ออกจากกัน เช่น การแยกสารผสมระหว่างการบูรกับเกลือแกง เมื่อเพิ่มความร้อนให้กับสารผสมระหว่างการบูรกับเกลือแกงแล้วจะพบว่าการบูรจะระเหิดกลายเป็นไอแยกออกจากเกลือแกงแล้วเหลือเกลือแกงอยู่ในภาชนะนะคะ ข้อที่1ถามว่าถ้าเราเนี่ยลดความร้อนให้กับไอของการบูรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ เกิดไหมคะ ลดความร้อน เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าไอของการบูรเนี่ยจะเปลี่ยนจากการบูรที่อยู่ในสถานะของแก๊สนะคะ ที่ระเหิดไปแล้วเนี่ยกลับมาเป็นการบูรที่อยู่ในสถานะของแข็งก็คือระเหิดกลับมานั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเรา ลดความร้อนลงนะคะ ข้อที่2นะคะบอกว่าให้ยกตัวอย่างประโยชน์ของการระเหิดมาสัก1ตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างอะไรดีเอ่ยนะคะตัวอย่างที่ครูยกให้นะคะก็คือการแยกสารผสมนะคะระหว่างทรายกับผงลูกเหม็นนะคะ เมื่อเราเนี่ยเพิ่มความร้อนให้กับสารผสมดังกล่าวนี้นะคะ ผงลูกเหม็นก็จะเกิดการระเหิดไกลเป็นไอไปนะคะ แล้วก็จะเหลือทรายอยู่ในภาชนะนะคะ วันนี้นะคะก็มีแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมด3หน้านะคะ นักเรียนก็ทำได้เลยนะคะทำให้เรียบร้อยเขียนด้วยลายมือที่สวยงามขอความสะอาดด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนส่งครูประจำชั้นได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ